สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องคอริ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันนะครับ ว่า เครื่องคอริ่งเนี่ย มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ในการเจาะนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่ช่วยในการประกอบเครื่องหรือในการถอดนะครับ ก็จะมีประแจคอม้าสีแดงนะครับ ประแจเลื่อนนะครับ ดอกเจาะคอริ่งนะครับ ก็ตัวดอกเจาะเนี่ยก็จะเป็นขนาดตามที่ทางทางผู้ใช้นะครับ ต้องการขนาดของรูที่ต้องการจะเจาะนะครับ แต่ของผมนี่คือผมใช้สามนิ้วนะครับ ดอกเจาะสามนิ้วนะครับ เครื่องนะครับ เป็นเครื่องคอริ่งของผมเนี่ยที่ใช้งานอยู่เป็นเครื่องคอริ่งบอซันนะครับ แซด วัน แซด สองร้อย เอ็ม นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็เครื่อง สามพัน วัตต์นะครับ ปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ นะครับ แล้วก็สายน้ำนะครับ สายน้ำคือจะต่อเข้ากับตัวเครื่องตรงนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่หน้างานนะครับ ว่าหน้างานเนี่ย มีน้ำมีก๊อกน้ำไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องใช้เป็นถังน้ำนะครับ แล้วก็อาจจะเป็น ปั๊มตู้ปลานะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ในกรณีที่อยู่หน้างานแล้วไม่มี ไม่มีน้ำนะครับ ต่อไปก็เสานะครับ จะติดมากับเครื่องนะครับ เราถอดได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องหันด้านเกลียวถี่อย่างเงี้ยนะครับ นะที่มือผมจับสัมผัสอยู่เนี่ยนะครับ หันออกมาด้านนอกอย่างนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ นะครับ เพราะเวลาแกะกล่องออกมาเนี่ย เสาตัวเนี้ยจะหันมาอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าหลายท่านจะงงว่า เอ๊ะทำไม เอาไปใช้แล้วทำไม ดอกเจาะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานนะครับ ต้องถอดน็อตแล้วก็สลับนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับ เราจะ สั่งตัดมาเองนะครับ เอามา adapt apply ใช้กับตัวเสานี้นะครับ เพราะงานเราเป็นงานเกี่ยวกับกำจัดปลวกนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ประกอบเครื่องนะครับ ให้ดูนะครับ นะครับ วิธีการใช้เราจะประกอบไปดู โอเคครับ เดี๋ยว ผมขอผ่านตรงนี้เลยนะครับ ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนนะครับ เราจะประกอบเครื่องคอริ่งกันนะครับ ตรงมือคันโยกนี้นะครับ ก็ใครถนัดซ้ายถนัดขวาก็ปรับได้นะครับ โดยถอดน็อตตัวนี้นะครับ ออกนะครับเนี่ยหมุนได้นะครับ นะครับ ก็จะไว้ด้านซ้ายด้านขวาก็ได้นะครับ แต่ของเราเรา ถนัดด้านขวานะครับอ่านะครับเมื่อใส่ลงไปแล้วนะครับ ก็ปรับตัวนี้ให้แน่นนะครับเครื่องก็จะไม่ สักครู่นะครับโอเค เครื่องจะแน่นนะครับ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการใส่ตัว ดอก ดอกเจาะคอริ่งนะครับ ทางผมใช้ก็จะเป็นสามนิ้วนะครับ นี่นะครับสามนิ้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ใส่นะครับ ที่ใส่เนี่ยนะครับก็จะใส่ ทวนเข็มนะครับ เครื่องคอริ่งนะครับเวลาใช้งานเนี่ยจะต้องมีการ ใช้น้ำเป็นตัวนำฟัน กระบอกนะครับก็สายน้ำนะครับก็จะมี ตรงนี้นะครับจะมีท่อต่อของเครื่องตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นสายน้ำนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นไฟนะครับปลั๊กไฟนะครับ ในหน้างานต้องเตรียมความพร้อมเองนะครับ ครับโอเคครับต่อไปเราจะ สาธิตวิธีการใช้เครื่องคอริ่งนะครับ วิธีการเปิดน้ำนะครับ เดี๋ยวน้ำเนี่ยที่เราจะปล่อยน้ำลงมาก็คือเราจะไม่ปล่อย เยอะนะครับเพราะน้ำมันจะหมุนกระเด็นออกมาหมดนะครับเราจะเปิดน้ำเพียง เป็นตัวนำนะครับ นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าน้ำเราเปิดลักษณะแบบไหนนะครับ ครับนี่เราก็เปิดน้ำแล้วนะครับ น้ำก็ไม่ต้องเปิดให้แรงมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยววิธีการเจาะนะครับ เ
เปิดเครื่องให้ดูก่อน
เดี๋ยวเราเวลาสตาร์ทเครื่องเปิดเครื่องเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเจาะลงไปนะครับเราจะไม่แบบเปิดเครื่องแล้ว กดลงไปทีเดียวนะครับเพราะว่า ดอกอาจจะสะบัดนะครับเราใช้เขาเกาะให้เป็นร่องก่อนแล้วเราถึงจะ ใช้กำลังเครื่องเต็มที่ได้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ครับก็พอจะเกาะให้เป็นร่องก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ทีเดียวเลยนะครับเจาะใช้ความ เครื่องมือนะครับ ครับตอนนี้เราก็ เจาะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเวลาเจาะเสร็จจะสังเกตได้เลยครับจะมีดินขึ้นมานะครับ อันนี้พื้นที่เราเจาะก็ ไม่ลึกมากนะครับ นะครับก็สวยงามครับ ออกมาเวลาก็ประหยัดเห็นไหมครับ
ไม่ถึงสิบนาที
นะครับ นะครับ อันนี้ก็ ลองดูครับ นะครับวิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ ครับก็ รุ่นเมื่อกี้นะครับที่เป็นแนะนำที่ผมได้ในคลิปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ วัสดุเนี่ย ต้องบอกเลยว่า ไม่ใช่ฝาพลาสติกครอบนะครับเหมือนที่ขายกันอยู่นะครับ นะครับก็จะมีรุ่นตัวใหญ่นะครับใช้ได้ถึงเก้านิ้วนะครับ จะมีตัวเล็กนะครับโบซันตัวเล็กนะครับตัวนี้ได้หนึ่งถึงห้านิ้วนะครับเอาโทษนะครับผมลืมบอกนะครับตัวนี้จะได้หนึ่งถึงแปดนิ้วนะครับดอกเล็กสุดเลยนะฮะ ถึงแปดนิ้วนะครับนี่ก็นี่เก้านิ้วนะครับ ตัวนี้ได้ห้านิ้วนะครับจะเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กก็จะเป็นห้านิ้วนะครับตัวหนึ่งนะครับ รุ่น Flying High นะครับส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบมือถือนะครับก็ใช้งานง่ายอเนกประสงค์ถอดออกมาจากตัวเสาตัวเครื่องได้นะครับ นะฮะที่ผมบอกตอนแรกคือ ต้องกลับเสาด้วยนะครับอย่าลืมกลับเสามาด้านนี้นะครับ ครับ
มือละสองร้อยนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ